เฮ้ยเขาเป็นแบรนด์ใหญ่อะทุกคนเขากล้าเคลมขนาดนี้ทุกคนคิดว่าเขาจะโกหกไหมกูพูดไม่ดีกูโดนฟ้องไหมอ่ะโดนแน่นอนแต่ว่าก็ขออนุญาตเลยแล้วกันนะเพราะว่าแต่คุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือจอจี้ครับทุกคนใครอยากขาวฟังทางนี้สคริปต์ไม่ต้องสมัยมัธยมที่เริ่มดูแลตัวเองอะแต่ก็มองข้ามแบรนด์พวกนี้ไปได้ยังไงวะแต่ไม่เคยเห็นมีใครเคลมแรงเท่านี้มาก่อนคือแบบว่าเขาเคลมแรงมากผิวขาวขึ้นเร็วแบบ10 เท่าเต็มที่เลย40 เท่า หยุดฟังก่อนยังไม่จบแต่ขาวใสเฮ้ย100 เท่าครับทุกคนเฮ้ย เขาไม่กล้าคนมาทดสอบ 405 คน ผิวดำไม่กระจ่างใสเป็นจุดด่างดำผิวแห้งผิวไม่สม่ำเสมอผิวมันคือหนักอย่ารอให้ผิวเสียก่อนแล้วค่อยบำรุง สวัสดีครับสวัสดีครับ ทุกคนครับวันนี้กลับมาแล้วนะครับผมกับ Superthankky นะครับผมที่ลืมใส่สร้อย เรียบร้อยล็อกนอกดีวะ ทุกคนครับนี่นะครับผมใครอยากข่าวฟังทางนี้พี่แจ้งข่าวอีกแล้วเหรอข่าวแรงหนาข่าวไม่หยุดเลยเหรอจบวันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกที่รู้สึกแบบเฮ้ยแต่จะพูดอย่างนี้ก่อนว่าอ่ะนี่พูดเลยนะว่าจริงๆต้องมีการจดสคริปต์เอาไว้ตรงนี้ไหมคลิปยาวจนเกินไปแต่นี่ขอนอกประเด็นเลยสคริปต์ไม่ต้องตอนเด็กๆเลยนะทุกคนนะแบบสมัยมัธยมที่เริ่มดูแลตัวเองอะแต่ก็มองข้ามแบรนด์พวกนี้ไปได้ยังไงวะจริงๆแล้วตั้งใช้แบรนด์พวกนี้มาตั้งแต่สมัยมัธยมต้นมัธยมปลายนะครับผมแล้วก็แต่พอมาทำคลิปอะไรเงี้ยเราลืมแบรนด์พวกนี้ไปจริงๆแบบลืมไปเลยจริงๆทุกคนจนกระทั่งเราได้มีโอกาสเข้าไปดู ตีมือตัวเองก็เจ็บตลอดแล้วก็ยังตีมือนะเว้ย อย่างที่บอกคือแต่เป็นคนชอบความขาวความใสทุกคนแต่วันนี้ครับแต่นะครับผมมีโอกาสได้เข้าดูในคลิปใน YouTube แบบหลายๆช่องมากเลยทุกคนและเราก็เจอนะครับผมไม่ว่าจะเป็น beautyblogger จะเป็นแบบยูทูบเบอร์จะรีวิวตัวนี้เยอะมากขึ้นรูปครับ เนี่ยทุกคนพี่ขออนุญาตนะครับเอารูปมาใช้อย่าเพิ่งว่ากันนะครับหมายถึงว่าเอามาให้ดูเฉยว่าแต่ก็เข้าไปเห็นจริงๆอะไรเงี้ยนะครับ จริงจะบอกว่าหลายๆแบรนด์เนี่ยทุกคนทำแบบผิวขาวมาก็เยอะแต่จะบอกว่าที่แตงรู้สึกว่าตกใจคลิปเนี้ยรู้สึกว่ามันเป็นแบรนด์ที่ขายแบบในวัตสันในท็อปในเซเว่นคือทุกที่จะมีขายหมดเลยทุกคนแต่ไม่เคยเห็นมีใครเคลมแรงเท่านี้มาก่อนคือแบบว่าเขาเคลมแรงมากอะเอาจริงๆมันเกิดขึ้นจริงแล้วเว้ยทุกคนมันเกิดขึ้นจริงแล้วเว้ยเขาเคลมแบบไม่แพ้แบรนด์ใดในโลกนี้เลยก็คือขาวใสผิวฉ่ำเด้งดึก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 นี่แต่งเองนะภายใน7 วัน อะพี่แตงอะไรไปอยู่ไหนอะ7 วันเขามีมานานแล้วป่ะเฮ้ยเป็นไรอะ7 วัน7 วันอะไรเอ่ย หยุดฟังก่อนยังไม่จบเขาเคลมอีกว่ามีส่วนผสมของวิตามิน A 100 เท่าครับทุกคนเฮ้ยเอาดี100 เท่าทุกคนคิดดูนะ100 เท่าใจหายเลยโว้ยและวิตามินซีถึง50 เท่าครับทุกคนตีมือตัวเองก็เจ็บตลอดแล้วก็ยังตีมือนะเว้ยเฮ้ยทำไมเราไม่เคยลองอะไรพวกนี้วะเพราะเราอะเคยใช้พวกนี้มาตั้งแต่สมัยมัธยมอย่างที่เคยบอกว่าเราไม่ค่อยรู้จักแบรนด์ออนไลน์ในสมัยก่อนแล้วก็ไม่ค่อยรู้ว่ามันดีหรือไม่ดียังไงทุกคนนึกออกใช่ปะแต่คุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือจอจี้ครับทุกคนคนคิดว่าเป็นเรื่องจริงปะวะไม่รู้ว่าแต่มันก็เขียนอยู่จริงทุกคนนะนี่ไปซื้อมาแล้วเว้ยแล้วจะบอกว่าหลายๆช่องนะครับผมเขาจะบอกว่าตัวนี้กับตัวนี้อันนี้ขาวกว่าว่าใช้รู้สึกว่าผิวเด้งกว่าผิวฉ่ำกว่าผิวขาวกว่าแล้วคนเหมาะกับผิวอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกคนแต่เราไม่จ้ะ เราเป็นคนรวยเราซื้อเลย2 อันกฎของต้องมีข้อหนึ่งถ้าเราเลือกไม่ได้ว่าจะเอา1หรือ2แม่ก็ซื้อ2 อันไปเลยให้มันจบเข้าใจไหมทุกคนจบและนี่บอกเลยไม่อยากจะอวดรวยนะนี่ขอไม่อวดรวยเพราะว่าแต่จริงๆเป็นคนรวยนั่นแหละเราไปซื้อมาแล้วครับผมแบบจุกๆพร้อมยังจะดูแบรนด์อะไรก็คือตัวนี้ครับทุกคน เฮ้ ตลกปะตลกปะ นี่ครับทุกคนไงรวยปะล่ะรวยปะล่ะแบบซอง รวยปะวะเขาซื้อกันแบบกระปุกใหญ่ๆนี่แบบซอง production เราเป็นไงล่ะมันเล็กไปปะวะนี่ว่าไม่นะนี่ว่ากำลังโอเคเอาจริงเราอยากรู้ไงทุกคนว่ามันดีหรือเปล่าแต่เราควรซื้อลองมาก่อนว่าเอ้ยมันดีหรือไม่ดีบางทีดูรีวิวอย่างเดียวไม่ได้มันต้องดูว่ามันช่วยได้จริงๆหรือเปล่ามันเขาเรียกว่าอะไรเอามาลองก่อนทุกคนซึ่งจะบอกแบบซองเขาก็ไม่ได้น้อยนะทุกคนนะทุกคนอันนี้น่าจังนะนี่แบบซองมันก็ไม่ได้เล็กนะทุกคนนะมันก็ใหญ่อยู่นะทุกคนและที่สำคัญคือให้มาแบบนี่คือให้มาล้นตรงนี้นะทุกคนนะคือจับแบบรู้เลยว่าอยู่ตรงนี้จริงอันนี้ซื้อในเซเว่นนะครับผมแต่จริงๆก็มีคนใช้เยอะนะแต่ก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจะพอหรือเปล่านะจะบอกเจ้าสองตัวนี้ทุกคนเป็นวิตามินนะครับผมผิวขาวผิวเด้งขอย้ำว่าเป็นวิตามินนะเขาเขียนเลยว่าวิตามินซีกับวิตามิน A นะครับผมนี่ที่บอกคือดีทุกคนเขาเขียนจริงที่บอก100เท่านี่50เท่าใน7วันเฮ้ยเขาเป็นแบรนด์ใหญ่อะทุกคนเขากล้าเคลมขนาดนี้ทุกคนคิดว่าเขาจะโกหกไหมหรือเขาจ้อจี้เหมือนเดิมมันก็ไม่แน่เรามาลองดมเนื้อสัมผัสแล้วก็กลิ่นอะไรกันก่อนนะครับผมเริ่มที่ตัวนี้กันก่อนเลยก็คือ Nivea Extra White ครับเฮ้ยพูดเหมือนโฆษณาเลยขอพูดอีกทีได้ป่ะแบบเอาเท่ๆมาและนี่นะครับผมก็คือ C เอามาและนี่ครับผมคือวีเนีย นะครับผมเอ้ยและนี่นะครับผมก็คือ Nivea Extra White C and E วิตามินโลชั่นนะครับมีส่วนผสมของวิตามิน C ถึง50เท่าและนี่ Nivea Extra White C and A วิตามินโลชั่นที่มีส่วนผสมของวิตามิน A ถึง100เท่า เขินว่ะทุกคนมาดูเนื้อตัวนี้กันก่อนว่าเป็นยังไงนะครับผมเน่นี่ทุกคน อย่างนี้นะครับผม ทาไปเลยแล้วกันเนาะเนื้อจะเหลวๆนิดนึงก็คือแบบเกลี่ยง่ายซึมเร็วซึมเร็วอยู่ซึมเร็วเลยไม่เหนียวเนื้อหนานะครับผมแล้วก็เนื้อไม่ได้ข้นขนาดนั้นนะครับ ส่วนกลิ่นเอาจริงว่าต้องใช้ดีเวียมาหลายๆตัวกลิ่นจะไม่คล้ายๆอย่างนี้แต่ตัวนี้จะมีกลิ่นที่มีความสบายๆกลิ่นถึงไม่มีกลิ่นส้มขนาดนั้นแต่มีความแบบส้มอ่อนๆอ่อนๆเลยแต่ว่าทาปุ๊บจะเย็นๆผิวเลยเพราะว่าเปิดแอร์ดักพอสมควรนะครับผม ก็คือแบบมันซึมเร็วทุกคนอะซึมเร็วเลยซึมแล้วเรียบร้อยนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนื้อสัมผัสอะเขาจะไม่เหนียวเนอะหนะเขาจะมีความแบบเป็นแบบไม่กึ่งเหลวแต่ก็ไม่ได้เข้มข้นจนเกินไปประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะตัวนี้มี UV filter ด้วยนะสามารถป้องกัน UV ได้ด้วยนะครับตัวที่1ตัวต่อไปนะครับก็คือตัวนี้นะครับผมวิตามิน A นะครับโหจะพอไหมเนี่ยเป็นคนใช้เยอะด้วยโอ้ยฝั่งนี้จะเห็นเลยว่ามันมีความข้นกว่านะครับผมเนี่ยเห็นปะเนี่ยตัวนี้จะมีความข้นกว่าปะเนื้อเขาจะไม่แบบเห็นว่าอะดูเนี่ยพอใส่วิตามิน A มาถึง100เท่าทุกคนอ๋อแต่พอทาก็เป็น feel คล้ายๆกันคือเป็นเนื้อน้ำเจลเจลน้ำน้ำมาทุกคนซึ่งไม่ได้เหนียวจนเกินไปตอนแรกคิดว่าข้นแล้วจะเหนียวนะไม่เหนียวไม่เหนียวมันมีความข้นแตกต่างกันจริงๆเดี๋ยวจะบีบลงไปอย่างนี้ให้ทุกคนดูลงบีบใส่ขานะทุกคนนะแต่ทุกคนดูนะหยดนะหยดนะฝั่งนี้เห็นปะมันจะไม่หยดนะทุกคนเห็นปะเนี่ยมันจะออกมาอย่างเงี้ยมันไม่หยดเนี่ยไม่หยดปะเนี่ยไม่หยดเนี่ยเห็นปะเปิดไปหมดแต่ถ้าผสมกันเลยนะครับผมเดี๋ยวต้องจะผสมกันแล้วก็ทาผิวไปเลยนะครับ จะให้ดูก่อนว่าช่วงนี้นะครับผมไปช่วยจังไปออกกำลังกายค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เล่นกีฬา activity เยอะมากเลยทุกคนเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูนะครับผมก็รอติดตามแต่ว่าสิ่งที่ต้องแลกมันจริงก็คือผิวทุกคนตอนแรกตั้งแต่หน้าปกตินะครับทุกคนแต่ว่าผิวอาจจะแบบว่าใช้รองพื้นที่เข้มลงนิดนึงพี่แตงก็ผิวขาวปกติเนี่ยแต่ทุกคนดูเพื่อเทียบกับมือ รู้เห็นปะว่าหน้าแตงกับมือแตงอะยังไงเอ่ยทุกคนเดี๋ยวแตงจะเอามือของนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวแตงจะเทียบนะครับผมจะเอาเป็นแถบวัดสีผิวแบบเอฟเฟกต์วัดสีผิวแบบเท่ๆเลยขึ้นตรงนี้ครับปุ๊บแล้วทุกคนลองดูว่า เนี่ยผิวมันมีความแบบประมาณนี้ประมาณนึงเลยนะครับโดยที่เราไม่ทาอะไรจะเห็นว่าผิวมีความคล้ำประมาณนึงเลยทุกคนทุกคนดูนะผิวมันไม่ได้แบบไม่ใช่ผิวปกติของเราที่แบบว่ามันดูขาวนิดนึงนะทุกคนนะทุกคนจะเห็นชัดเลยว่าเทียบกับหน้าเดี๋ยวจะมาเก็บให้ดูกันประมาณ7วันนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงถามว่าถึงจะเป็นแบรนด์ใหญ่ขนาดนี้ถ้ากูพูดไม่ดีกูโดนฟ้องไหมอ่ะโดนแน่นอนแต่ว่าเอาว่าถ้าเกิดว่าก็ขออนุญาตเลยนะกันเพราะว่าแบรนด์นี้ต้องถือว่าเด็กมัธยมหรือว่าคนที่ไม่เล่นสื่อออนไลน์ไม่ได้แบบมีโซเชียลอะไรเงี้ยการที่เขาไปในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเข้าไปในเซเว่นอ่ะเขาก็ต้องเจอแบรนด์พวกนี้เว้ยเข้าใจปะมันก็เป็นพ้นพวกนี้ไม่ได้เพราะเขาต้องเจออยู่แล้วทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะพิสูจน์บอกว่าเรามาทำแบรนด์พวกนี้มาดีกว่าอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะดีหรือไม่ดียังไงนะครับผมก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง7วันผ่านไปไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นจะพอพูดนิดนึงเดี๋ยวลืมแตงอาจจะทานนะครับผมในตอนกลางคืนเพราะว่าเนี่ยจะบอกว่าตอนเช้าเนี่ยแสงข้างนอกเนี่ยทำให้วันนี้โชคดีที่ว่าแตงอัดเย็นแล้วประมาณแบบ6:30นะครับถึง1 ทุ่มแล้วมันก็จะมืดนิดนึงผิวจะได้เห็นชัดเนี่ยผิวเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเราอัดตอนคืนเนี่ยตอนทาครีมแบบทุกคนจะเห็นเลยว่าผิวมันแบบมันจะดีขึ้นหรือผิวไม่นี่เลยอะไม่เหนียวเลยเห็นปะขนาดเราทาเยอะแล้วทุกคนดูจับเป็นผิวเลยเนี่ยจะได้รู้กันว่าตอนคืนเนี่ยทุกคนมันแบบมีสีผิวประมาณไหนแล้วก็มันไม่ได้สีมันไม่ได้แบบคือแต่ตอนเช้ากับตอนวันนั้นเป็นแสงที่แบบบางทีเอาวันนี้ไฟแสงสีส้ม แสงสีขาวอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนคืนมันคือเสียมจะเป็นแสงเดียวจนว่ามีไฟแค่ดวงเดียวที่ตังก็ตั้งไว้ตรงนี้นะครับผมพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยจ้า เริ่มนี้นะครับผมเป็นวันที่3ที่เราจะใช้ตอนนี้นะครับผมจะบอกว่าขอโทษทุกคนนะแอบสารภาพนิดนึงว่าขอเปลี่ยนนะครับขอเปลี่ยนตัวขอเปลี่ยนเลยต้องว่าแบบซองอะเหมาะกันแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวข้างนอกไปพักค้างคืนกับเพื่อนนู่นนี่นั่นก็พกใส่รถใส่อะไรไปได้ทุกคนนึกออกปะเวลาผิวแห้งอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดใช้ตอนนี้นะตอนนี้ตัดตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันไม่เหมาะนะครับผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับแบบว่าใหญ่มากกว่าซึ่งเราแบบคนรวยเนาะเราเอาจริงเรารวยไปจัดอันใหญ่ไปแล้วครับทุกคนดูดิใหญ่มากดูดิที่สำคัญคือราคาไม่แพงเลยทุกคนไม่แพงเลยซื้อ2อันเนี่ยคือแบบคล้ายแบบซองเลยทุกคนดูดิและขออัปเดตผิวนิดนึงนะครับผมจะบอกตอนนี้ผิวแตงอะนิ่มขึ้นมากแบบนิ่มหมดทุกคนจะไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันเรามองข้ามแบรนด์พวกนี้ไปได้ยังไงวะจริงๆเราเป็นแบรนด์ที่เราใช้แต่มัธยมเลยทุกคนนะมันก็แอบนิ่มแบบผิวเรานิ่มมากส่วนผิวใสก็รู้สึกว่าใสขึ้นนะทุกคนนะหรือคิดเองวะหรือกูมโนเองวะนี่ไม่ทาดีๆทาผิวอะไรทั้งนั้นนะทุกคนนะมันดูแบบก็ดูใสขึ้นนะดูดิเอาจริงแพ็กเกจเขาค่อนข้างที่จะดีนะทุกคนนะแบบดีเลยไม่ใช่แบบอันนี้ไม่ใช่งานแปะงานอะไรทุกคนนะนี่คือแบบสกรีนลงไปข้างในเนี่ยทุกคนนะแล้วก็ถือแบบโอเคมากๆนะครับผมปิดฝาสนิทดีแล้วแหละตั้งบอกให้ตั้งเคยเจอบางแบรนด์อะที่เป็นอย่างนี้มาปุ๊บพอพกใส่กระเป๋าไปข้างนอกปุ๊บคือหกเละเทะเนี่ยไม่แน่นอันนี้คือแน่นเลยเนี่ยดูเนี่ยทุกคนมันแน่นนะครับทุกคนแบบล็อกได้อย่างดีนะครับผมไม่พูดไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเก็บการใช้งานกันต่อนะครับผมว่าจะเป็นยังไงวันนี้เราก็ใช้เยอะได้แบบไม่ต้องกลัวแล้ว แล้วนี้นะครับผมก็มาถึงในวันที่เราจะปิดคลิปนะครับเจ้าตัว Nivea Extra White และ Nivea Extra White พูดเหมือนกันเลย C&E แล้วก็ C&A นะครับผมซึ่งจะบอกวันนี้จะไม่แต่งหน้านะทุกคนนะแต่ลงเป็นมอยเจอไรเซอร์นะครับที่มีความชุ่มฉ่ำผิวแล้วก็ทาลิปมันนะครับทา tint ข้างในแล้วก็ทาลิปสติกแบบบางๆเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็หน้าเนี่ยนะครับมีการทาครีมกันแดดที่เป็นสีนิดหน่อยนะครับ เยี่ยมเหมือนกันนะ ทุกคนครับวันนี้นะครับผมจะมาสรุปจะบอกว่า กูไปอยู่ไหนมากูไปอยู่ไหนมาไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ ที่บอกว่าไปอยู่ไหนมาก็คือทุกคนต้องเห็นตัวนี้มันมาแบบหลายครั้งมากหน้าบ้านตั้งแต่เป็นเซเว่นนะครับผมแต่ว่าต้องเห็นมันบ่อยมากแต่ไม่เคยคิดจะซื้ออย่างที่บอกคือมันมีแบบซองนะทุกคนนะก็ลองไปหาซื้อเซเว่นดูแต่จะบอกว่าวันนี้จะพูดถึงความรู้สึกก่อนว่ารู้สึกยังไงนี่ตื่นเต้นถึงพูดเร็วแต่พูดเร็วอยู่แล้วตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะเราใช้แต่เป็นออนไลน์เว้ยบ่อยมากแล้วก็เรามองข้ามแบรนด์พวกนี้ไปแบบหลายๆครั้งมากนะครับผมมันแอบดีอ่ะไม่ได้แอบดีคือดีเลยอ่ะรู้สึกว่ามันดีมากๆนะครับผมอันเนี้ยเดี๋ยวพูดก่อนว่าความรู้สึกยังไงยังไม่อยากทำเคลมเลยทั้งสิ้นนะครับทุกคนเอาที่รู้สึกได้ก่อนเลยนะครับทุกคนคือหนึ่งมีความชุ่มชื้นมากขึ้นผิวดูนุ่มมากขึ้นเมื่อตื่นนอนนะครับผมหรือตอนจะนอนเนี่ยผิวมีความซึมง่ายทั้งสองตัวจะบอกว่ามีความแปลกอย่างนึงนะทุกคนตัวเนี้ยมันมีความแบบเป็นออกครีมครีมเจลเจลที่แบบไม่ได้เป็นครีมจ๋าเบอร์นั้นนะทุกคน อุ้ยอีกแล้วว่าแล้วถ้าเกิดเจ้าของแบรนด์เขามาดูแล้วเขาจะทำยังไงวะเนี่ยถ้าเราเลอเบอร์เนี้ยพอจะบอกว่าตัวเนี้ยทุกคนพอเราใช้ปุ๊บว่ามันมีความแบบเป็นครีมอยู่แล้วแหละทุกคนจะเห็นอยู่แล้วว่าดูนะทุกคน วิผิวต้องดูใสขึ้นไหมเนี่ยมันมีความแบบเป็นเนื้อเจลเจลแบบเห็นว่าทุกคนเนี่ยเป็นเนื้อเจลเจลสบายๆใช่ไหมทุกคนเนี่ยซึมแล้วทุกคนแล้วก็ซึมซาบเร็วผิวจะมีความเย็นแล้วกลิ่นจะบอกว่าใครที่มีการเครียดหรืออะไรเงี้ยจะรู้สึกว่าแบบกลิ่น aromatherapy แบบกลิ่นสบายๆมากเลยทุกคนไม่ได้ฉุนไม่ได้แบบแรงเกินไปทุกคนเนี่ยทุกคนชอบมากเลยอ่ะมันซึมเร็วแต่ที่ตกใจก็คือตัวนี้มันเป็นเนื้อที่เข้มข้นกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยเว้ยทุกคนดูนะ เนี่ย จะมีความข้นแล้วบีบยากกว่านิดนึงอ่ะทุกคนเนี่ยมันจะมีความข้นแบบข้นมากเลยเห็นปะเนี่ยไม่หล่นเลยนะพอทาปุ๊บฉันเป็นเจลเหมือนกันจ้ะฉันก็แบบไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าคุณส้มนะทุกคนดู เนี่ยมันซึมไปเลยเว้ยแต่ก็รู้สึกแบบว่ามันแปลกนึงคือถึงจะข้นแต่ว่ามีความซึมง่ายนะครับผมเขาคงคิดมาแล้วแหละว่าเป็นยังไงเราไปดูคำเคลมกันนิดนึงว่าคำเคลมหรือว่าคำที่เขาพูดมาเนี่ยเป็นยังไงเริ่มที่ตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้เขาบอกว่านี่เราเปิดเน็ตในแอป Nivea นะทุกคนนะใครอยากดูก็เข้าไปดูได้นะครับมีวิตามินซี4ชนิดนะครับผมซึ่งเหนือกว่าส้มธรรมชาติช่วยบำรุงผิวให้ขาวกระจ่างใสนะครับมีวิตามิน E เข้มข้นอ๋อนี่วิตามิน E ฝั่งนี้นะผิวชุ่มชื้นผิวดูเด้งนะครับผมมี UV filter ป้องกันแสงแดดด้วยและที่ตั้งอ่านมาที่ตั้งรู้สึกว่าเฮ้ย เขามีการคนมาทดสอบถึง31คนทุกคนในสเปนคอนโทรลเอเชีย ที่ไหนวะอ๋อโดยไม่ใช่นายโดยสเปนคอนโทรลเอเชียเนี่ยผ่านการทดสอบผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวทุกคนว่าผิวจะขาวผิวจะใสผิวจะอย่างนั้นอย่างนี้31คนที่เขามาเนี่ยทุกคนเป็นผิวที่แตกต่างกันหมดทุกคนคิดดูดิว่า31คนที่เขาเอามามันต้องมีผิวคล้ำผิวขาวผิวแห้งผิวชุ่มไม่ชุ่มชื้นผิวกระด่างกระด้างผิวจุดด่างดำเขาต้องคิดมาหมดแล้วทุกคนทั้ง2ตัวนะครับทุกคนซึ่งตัวเนี้ยเขาบอกว่าเห็นผลใน7วันจะบอกว่าคำเคลมพวกเนี้ยก่อนที่เราจะขึ้นห้างขึ้นตลาดหรือว่าขึ้นตามเซเว่นหรือขึ้นวัตสันอะไรก็แต่เขาต้องมีการการันตีแบบประมาณนึงนะทุกคนไม่ใช่ว่าผิวขาวไป2วันปุ๊บเฮ้ยอยู่ดีแบบ2วัน3วันอะไร7วันอะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรเขาไม่ได้แบบอยู่ดีขึ้นได้เลยนะทุกคนนะเขาต้องมีการผ่านการตรวจสอบผ่านกระบวนการโรงงานหรือทุกอย่างแล้วเนี่ยนีเวียเราได้ยินมาอยู่แล้วทุกคนมันไม่ใช่แค่ในประเทศไทยในต่างประเทศก็มีนีเวียนะครับทุกคนกูรู้เหมือนกูแบบพรีเซนเตอร์นีเวียเลยวะหรือกูต้องมาแล้วนะเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ปลุกผิวใสคือผิวใสคุณอาจจะนอนอยู่ในร่างกายแล้วเฮ้ยแกตื่นได้แล้วนะเฮ้ยตื่นได้แล้วแกตื่นปุ๊บเฮ้ยผิวใสตื่นก็คือปลุกผิวใส มันได้ปะวะมันเหมือนจะได้ละมั้ง ตัวต่อไปก็คือตัวนี้ทำไมถึงอ่านคำเคลมพี่แตงไม่ศึกษาเลยเหรอการที่อ่านคำเคลมเนี่ยคือคำเคลมมาจากเว็บเขาในทุกแบรนด์ที่ตั้งรีวิวนะทุกคนจะบอกว่าเพราะเป็นการที่เขาเขียนการันตีมาหรือว่าเป็นการเขียนแบบไม่ได้ที่คนอื่นที่เขียนเองอ่ะทุกคนเข้าใจปะความรู้สึกเราก็ส่วนหนึ่งความรู้สึกของที่เขาเขียนก็ส่วนหนึ่งทุกคนตัวนี้นะผมเขาบอกว่ามีวิตามิน A ถึง100 เท่าอันนี้รู้สึกว่าเขาแบบเคลมแบบแรงกันนะทุกคนนะเพราะต้องไม่เคยเห็นใครที่แบบ100 เท่าอะไรเงี้ยนี่คือ100 เท่าคือใส่มาจุกๆที่สำคัญเขาบอกว่าเป็นเชอร์รี่มิ้นท์สกัดสูตรเย็นช่วยลดเลือนจุดด่างดำอย่างเห็นได้ชัดนะครับทุกคนแล้วเขาบอกเลยนะว่าสามารถลดจุดด่างดำแบบขีดขั้นขีดสุดเขาเขียนเลยนะว่าขีดสุดผิวคุณจะเป็นรอยดำรอยกระด่างรอยกระอะไรอ่ะเขาสามารถลดเลือนจุดด่างดำตรงนี้ได้ถึงในแบบใน7วันทุกคนคือแบบขีดเขาเขียนเลยนะว่าขีดสุดแบบ maximum ไม่แบบว่าอาจจะแบบ100%แต่จะเห็นผลแค่20นะอาจจะเห็นผลแค่30นะเฮ้อ 100% ก็คือเขาบอกเลย maximum คือเห็นผล 100% นะครับผมใน7วัน เวอร์มากแต่กินตัวนี้มาเยอะไหม35 คนเฮ้อตัวนี้ฉันมี 100% ฉันไม่ได้ 50 เขาบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยจาก Acerola Cherry ทดสอบความพึงพอใจของอาสาสมัคร 405 คน โดยบริษัท LPSOS Limited นะครับผมในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2562 นะครับทุกคน 35 คนเฮ้ยเสียงลบ35 คนนี่ 405 คนนะทุกคนนี่คือเยอะแบบเยอะมากเลยนะทุกคน 405 คนคิดดูดิว่า 400 คนเนี่ยอ่ะ35เอาแค่พูดเล่นๆก่อนนะว่าผิวดำไม่กระจ่างใสเป็นจุดด่างดำผิวแห้งผิวไม่สม่ำเสมอผิวมันผิวเนินน่ะนี่คิดว่าสุดๆแค่7อ่ะคิดอีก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 ผิวแบบผิวอ้วนได้ไหมไม่ได้ผิวตันไม่ได้ไม่ใช่สิวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเราคิดเรื่องนี้คือ7คนแต่นี่เข้า405คนและต้องเชื่อว่า405คนเนี่ยไม่ใช่คนที่เป็นผิวแบบเดียวกันนะครับทุกคน400คนที่ผิวที่แตกต่างกันและเป็นอาสาสมัครที่เขาเข้ามานะครับทุกคนต้องเชื่อว่า405คนเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าพอเขาจะคัดเลือกว่าผิวมีความแตกต่างกันมากแค่ไหนแล้วทุกคนเราอ่ะจะไปหนึ่งเราจะไม่ใช่1ใน405คนเลยเหรอเข้าใจปะมันไม่ได้กูโมโหอะไรของกูเนี่ยเขาบอกตัวนี้ทำให้ผิวดูกระจ่างใสธรรมชาติเช่นเดียวกันนะครับผมเครื่องสำอางไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสีผิวผลลัพธ์ได้ขึ้นอยู่กับผิวและของแต่ละคนคืออะไรวะผิวกระจ่างใสเป็นธรรมชาติโอเคเข้าใจเครื่องสำอางเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสีผิวอ๋อคือเขาบอกว่าจริงๆแล้วคนเรามีผิวที่แตกต่างกันอยู่แล้วทุกคนนะไม่สามารถเปลี่ยนจากดำแบบดำปีเป็นขาวจั๊วหรือไม่สามารถเปลี่ยนจากขาวเหลืองเป็นขาวชมพูได้ทุกคนนึกออกปะแต่ละคนจะมีผิวของตัวเองนะครับผมก็คือเขาจะบอกว่ามันเป็นผิวที่ดีที่สุดอะทุกคนมันผิวของเราที่ดีในเวอร์ชันที่ดีที่สุดเมื่อเทียบกับปริมาณวิตามินเอที่พบในนม เฮ้ยก็คือเขาแบบว่าเขาให้มาเยอะเหมือนกันนะทุกคนนะจะบอกว่าทั้งสองตัวเนี้ยอย่างที่บอกคือมันเห็นผลทั้งสองคนทุกคนเราไม่ควรเลือกตัวใดตัวหนึ่งแต่เราควรใช้ด้วยกันไปเลยอันนี้ความรู้สึกตัวเองนะแต่ถ้าใครบอกว่าฉันผิวขาวแต่ฉันผิวไม่สม่ำเสมอตัวนี้ก็ได้ฉันผิวไม่สม่ำเสมอแต่ฉันไม่ผิวไม่ขาวตัวนี้ก็ได้แต่ทุกคนจะเลือกไปทำไมในเมื่อราคาไม่ได้สูงมากทุกคน2ตัวเนี้ยราคาประมาณ300กว่าบาทเองนะ300เนี่ย2อันเนี้ยก็บวกกับ150แล้วต้องบีบแบบบีบจนแบบเนี้ยบีบจนแบบงอทุกคนมันไม่หมดไว้เนี่ยคือยังหนักอยู่เลยนะนี่ใช้7วันนี่คือยังหนักอยู่เลยทุกคนนะจริงนี่น่าดีเหมือนกันนะเอาเป็นว่านะครับผมวันนี้นะครับผมแตงจะไม่บอกว่าตั้งผิวใสขึ้นหรือขาวขึ้นเพราะต้องพูดมาจนเบื่อแล้วทุกคนจริงๆผิวแตงก็สามารถกลับมาขาวขึ้นได้อย่างรวดเร็วแบบพอสมควรอยู่แล้วแต่จะบอกว่าถ้าไม่บำรุงนอนดึกอะไรเงี้ยทุกคนถ้าเราไม่ช่วยอ่ะผิวมันก็จะเหมือนเดิมนะครับทุกคนซึ่งการเล่นกีฬา activity ต่างๆที่โดนแดดเนี่ยทุกคนจะเจอทั้งแดดทั้งลมทั้งแบบทำร้ายผิวทุกคนถ้ามันทำถึงชั้นผิวข้างในอ่ะข้างในเนี่ยแล้วเราไม่มีการบำรุงลงไปหรือว่ามีการแบบว่าช่วย scrub หรือช่วยอะไรเงี้ยทุกคนผิวคุณจะยิ่งเสียพอเสียปุ๊บว่าคราวนี้มันยากแล้วอย่ารอให้ผิวเสียก่อนแล้วค่อยบำรุงต้องบำรุงก่อนที่ผิวจะเสียนะครับทุกคนแตงจะแปะลิงก์เอาไว้นะครับทุกคนถ้าใครอยากซื้อก็คือมันเป็นลิงก์ที่อยู่ในนีเวียนั่นแหละที่เขาขายใน Lazada นะครับผมทำไมถึงไม่พูดราคาเพราะเราไม่รู้ว่าราคาเขาจะเปลี่ยนแปลงตอนไหนอาจจะขึ้นหรือจะลงหรือจะลงอะไรเงี้ยก็คือเราก็จะแบบแปะราคาล่าสุดเอาไว้ข้างใต้คลิปแล้วกันนะครับทุกคนรู้สึกว่า happy กับผิวตัวเองนะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเกี่ยวไหมที่วันนี้ต้องแอบแบบทา tint ชมพูนิดนึงด้วยผมไม่ได้แต่งหน้าไงแอบทา tint ชมพูนิดนึงแต่รู้สึกว่าผิวมันก็มีความอมดูอมชมพูเหมือนกันว่าหรือว่าเป็นที่ชุดสีดำวะมันดูสุขภาพดีแต่ว่าคนชอบผิวแบบสุขภาพดีไม่ได้ขาวแบบขาวจั๊วอะไรทุกคนลองดูนะครับผมลองไปดูกันใครชอบคลิปนี้หรือว่าใครลองใช้ตัวนี้แล้วมันดีมัน work เงี้ยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะทุกคนนะหรือบอกใน IG ก็ได้ว่าพี่แตงหนูใช้แล้วแบบดีมากหนูชอบมากอะไรเงี้ยทั้งเชื่อทุกคนต้องชอบนะครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วใครชอบคลิปนี้นะครับผมแบบเป็นกำลังใจให้แตงก็ฝากกดกระดิ่งกรุงกริ๊งกริ๊งแล้วก็หวังว่ารีวิวจะไม่โกรธไม่ว่าไม่ด่ากันนะครับที่เราเอาตัวนี้มารีวิวนะครับบ๊ายบายครับทุกคน